มาบ้างแล้วนะครับ ก็เอาแบบเอาแบบเป็นเนื้อเนื้อเน้นๆที่เป็นเป็นความเป็นมาจริง ๆ นะครับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนี่ยเมื่อก่อนท่านไม่ใช่ท่านไม่ได้ชื่อว่าไอ้ไข่ ท่านเป็นแค่เด็กวัดเขาจะเรียกท่านว่าเด็กวัด ซึ่งคำว่าเด็กวัดเนี่ยมาจากไหนก็คือมาจากเมื่อก่อนเนี่ยวัดเจดีย์เป็นวัดมาก่อน แต่ก็ร้างไป ทำไมถึงรู้ว่าเป็นวัดก็มีซากยอดเจดีย์แล้วก็มีพระพุทธรูป ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเป็นป่าปกคลุมหมดเลยใช่ไหมครับ เป็นป่า คราวนี้ เราแวกตรงเนี้ยเขาก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ซึ่งตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยเขาจะเป็นพื้นที่เนิน เป็นที่เนินขึ้นแล้วก็ข้างๆรอบๆข้างๆเนี่ยก็จะเป็นทุ่งนา เขาก็จะมาล่ามวัวล่ามควายในบริเวณแถวเนี้ยครับเป็นวัดร้างเมื่อก่อนนะครับ อ่า เวลาคนมามาเก็บวัวเก็บควายก็คือตอนเย็นนะครับ ก็คือจะมาพาวัวควายเข้าคอกก็จะเห็นเด็ก เด็กตัวเล็กๆนะครับ ประมาณเก้าถึงสิบขวบ นั่งเล่นกองทราย บริเวณวัดวัดร้างนี่แหละ เขาก็สืบหาว่าเป็นเด็กลูกเต้าเหล่าใคร ก็ไม่มีใครทราบว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ก็เลยคิดว่าโอ้โหก็คงจะเป็นวิญญาณของเด็ก ที่อยู่ที่วัดนี่แหละ อ่า ก็ ก็เขาก็เขาก็รู้จักหรือว่าสัมผัสณตรงนั้นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ย วัดเจดีย์เนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปโบราณองค์หนึ่งก็คือ เราจะเรียกว่าพระท่านเจ้าวัด ซึ่งท่านจะประดิษฐานอยู่ใต้อุโบสถนะครับ เป็นองค์สีดำ ครับ พระพุทธท่านเจ้าวัดเนี่ยก็คือ คือเป็นพระโบราณตั้งแต่สมัยที่ วัดเจดีย์ยังเป็นวัดวัดร้างอะครับ คราวนี้ เวลาเขาเห็นเด็กคนเนี้ยเล่นกองทรายเนี่ย เวลาใครที่จะเข้ามาหรือจะแบบจับสังเกตจับพิรุธเนี่ยเด็กคนนี้มักจะวิ่งเข้าหลังพระองค์นี้ตลอด นะครับ ก็เลยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่สิงสถิตของท่าน นะครับ เวลาคนสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีรูปเคารพไอ้ไข่หรอกครับ ก็จะมีก็จะไหว้ก็คือนึกนึกเอ่ยเอ่ยชื่อขึ้นมาเป็นเป็นรูปเป็นนามธรรม ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรูปธรรมก็คือ พระท่านเจ้าวัดและเด็กวัดเขาจะบนคู่กันนะครับ เมื่อก่อนคือเขาจะบนพระท่านเจ้าวัดก่อน ก็ถือว่าเป็นพระผู้ปกครอง ครับก็เหมือนว่าไอ้ไข่เป็นเด็กแล้วก็มีผู้ปกครองก็คือพระท่านเจ้าวัด ก็จะ บอกว่าพระท่านเจ้าวัดและเด็กวัด ช่วยเรื่องนู้นเรื่องนี้ ปกติเรื่องเรื่องที่ไอ้ไข่ช่วยมากที่สุดสมัยก่อนก็คือพวกวัวหายควายสูญนะครับเพราะเมื่อก่อนก็คือคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็บอกข้างต้นเลยก็คือ ก็จะมีพวกโจรพวกอะไรไงครับ โจรลักวัวลักควายก็เวลาหายไปก็เออให้ไข่ตามหา ก็เจอ เวลาวัวควายตัวไหนพยศก็ให้ไข่จับให้ ตัวไหนที่พยศไม่เข้าคอกก็เดินเข้าคอกเฉยๆ ตัวไหนที่จับยากก็เดินเข้าไปจับจมูกได้อย่างเงี้ยครับอ่าก็เลยกลายเป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนละแวกนี้เขานับถือกัน นะครับ คือคือพูดง่าย ๆ ว่ามันมีเรื่องตลกอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ คือวัวเขาหายวัวเขาพยศ แล้วก็คือใครไอ้ใครไอ้เด็กวัดเด็กวัดเมื่อก่อนยังเป็นเด็กวัดเด็กวัดจับให้หน่อย ก็เดินเข้าไปแล้วก็จับจมูกก็แบบจับพยศอยู่อะครับ แล้วก็มีแบบลุงก็ลุงที่แบบอยู่ใกล้ๆอุ้ยไอ้ไข่จับที่ไหนมึงอะเป็นคนจับ พอลุงคนนั้นพูดวัวตัวนั้นก็กระโดดหนีหายไปอีก ก็เลยต้องบนไอ้ไข่อีก
แล้วใครจับอะคะ
นี่นี่คือการการการ
ใครจับเจ้าของจับ
เจ้าของจับแต่ว่ามีอีกคนไหนไม่ไอ้ไข่จับที่ไหนมึงอ่ะเป็นคนจับ
อืม
อ่าทักมา มันก็พยศอีกแล้วก็ก็เลยต้องเชื่อว่าเออไอ้ไข่ท่านมีจริง
อืม
อ่า แล้วหลังจากนั้นต่อมาต่อมาก็จากวัดร้างก็พอปีพศสองพันห้าร้อยก็มี ก่อนหน้านั้นก็มีพระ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 สองรูปคือพระท่านครูพระท่านขี ซึ่งท่านก็มาอยู่อยู่อยู่แบบ มา ทำสต็อปกระต๊อบเล็กๆแล้วก็อยู่ กวาดหญ้ากวาดอะไรโกยเลยตรงนั้นครับ ท่านก็มาอยู่แล้วท่านก็ออกไป หลังจากนั้นก็พระท่านเพิ่ม